ตามองตาพาอุราไหวหวั่น ตามองกันทำให้ฉันละเมอเจอเจอเจอ
กูมาเงิดมางอแท้
เฮ้ย
กูเลิกงานมาดึกๆดื่นๆ กูคือมาเจอแต่สภาพนี่แท้ กูมาเงิดหลายแท้
แม่นหยังล่ะ
ข่อยสมาเงิดเจ้าหลายแท้ เฒ่าพ่อใหญ่ถนอมศักดิ์เอ้ย
ฮะ
เจ้าสมาคักมาแหน่แท้ สิแตกจนว่าตาตูบตาโปตาแดงจายวาย ข่อยเลิกงานมาข่อยก็มาพ้อแต่สภาพเดิมๆ ยามใดเจ้าสิเปลี่ยนจักเทื่อ ข่อยมาเงิดหลายแท้
นกกุดปูด
ข่อยมาเงิดเจ้าแท้ ข่อยมาเงิดเจ้าแท้ ป๊าดโธ่ โธ่ โธ่ คนอื่นผัวอื่นเมียอื่น เขาหลับเขานอนแล้ว ข่อยเลิกงานมาดึกๆดื่นๆ ข่อยก็ต้องมาเจอสภาพแบบนี้ ปื๊ด คันกูฮู้จังซี่ กูคือสิบ่เอามาเฮ็ดผัวดอกเฮ้อ
เจ้าเห็นบ่
โอ๊ย กูมาเงิดหลาย
เจ้าเห็นลุงเฮียนข้างบ้านบ่ เมียลาวให้กินมื้อละขวดน้อย ลาวได้ลูกห้าคน เจ้าเห็นบ่ลุงข้างบ้าน เมียลาวซื้อให้กินมื้อละขวดน้อย ลาวได้ลูกห้าคน
อุ๊ย
เนี่ยข่อยลองกินขวดใหญ่เบิ่งเนี่ย หาเทื่อมันได้ 10 คน เกินลาวไปอีกพุ้น เท่าหนึ่งพุ้น
แม่นติเฒ่า
เออ เนี่ย ซั่นกูสิกินหยังเนี่ย ห่วย
อันลุงข้างบ้านเนี่ยน่ะ
แม่น
ที่ว่าลูกหลายนี่ก็ย้อนอันนี้ติเฒ่า
เออ
ลูกดกน่ะ
แม่น มื้อละขวดน้อย
แสดงว่าอีพ่อตู้ข่อยที่ลาวลูกดกก็ย้อนลาวกินอันนี้ติเฒ่า
เออ คือกันนั่นล่ะ
เป็นพ่อลาวได้ลูกห้าคนหกคนเนาะ
นั่นแหล้ว
สมพออีพ่อลาวเมาเช้าเมาแลง
บ่ละซื้อนกเขาบ่นี่แหล้ว ลองเบิ่งซะแล้วเจ้าอะ
ว่าแล้ว
โอ้ย
เฒ่า ใกล้เบิดไปเฒ่า
ยังอยู่หน่อยหนึ่งก็สิเบิดแล้วล่ะ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
สิได้อยู่ดอกติ เราหกคน ติ เออ
ได้ คืออยู่ติเฒ่า
คืออยู่นั่นแหล้ว โอ้ย มันหลั่งย่อยๆออกมาคือปลาลูกคอกนี่เป็นหยัง
เอ้า คันสิว่ามันแม่นอีหลีอะ
เขาปิดตึกไปเนาะ
บ่ทันปิด เจ้าจะตั๋วข่อยเด้ เจ้าจะตั๋วข่อยเด้
ข่อยบ่ตั๋วดอก ข่อยตั๋วเจ้าไปหยังเนี่ย
เฒ่า ข่อยไปอาบน้ำก่อนเด้อเฒ่าเด้อ
เออ ไปอาบน้ำเลย เดี๋ยวข่อยจัดการ
ว้าย ว่าซั่นติเฒ่า
แม่น
เฒ่า โอ้ย โอ้ย เรียบร้อยแล้ว อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แท้ละ หมานแท้ละมื้อนี้ เฒ่า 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 ขวดใหญ่ดี เฒ่า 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 เอ้า
มากวนหยังเด้อ สิหลับสินอน มากวนเด้อ หนีไปไสก็ไป มากวน อารมณ์บ่ดีเด้
เอาแล้วที่ข่อยเงินที่เจ้าไป 500 ได้ซะนะ
เออ มีดอก 500 600 ใส่ มีเสียดอก มี
เอ้า เจ้าคือว่าลุงข้างบ้าน คันได้หลายกว่าเขา ลูกดกบ่แม่นติเฒ่า
เออ ดกก็ซ่างเพิ่น บ่เกี่ยวข่อยดอก เขายังหลายแต่ค่าเลี้ยงหมู่จักติ
โอ้ โอ้ จังซี่มันตั๋วกูตัวเนี่ย ป๊าด มันตั๋วเอาเงินกูบ่แม่นน้อยๆ บักห่าไอ้ กูสมาซังหลายแท้หึ บัดกูอาบน้ำออกมาเฉยเตยเว้ยพะนะ นอนสลบสไลพะนะ โอ๊ย